สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาพบปะกันอีกเช่นเคย แต่ว่าวันนี้ เราเป็นเครื่องใหญ่นิดนึงนะคะ เพียงแต่ว่าเรามีเด็กด้วย เรามีเด็กด้วยนะคะ คือเด็กคนนี้เขาก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่า เขาก็ ฉุกดีอยู่ แล้วเขาก็ไม่ดื้อมาก เขาไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ แต่ว่าอะไรล่ะ เขาก็ชอบเล่นเนาะ แล้วก็อันนี้คือถ่ายต่อจากตลาดวัน อะไรนี่แหละ น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นอีกวันหนึ่ง อันนี้เราจะส่งเด็กแล้วนะคะ จ้าจ้า ส่งเด็กได้เลย จ้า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  ซ่าก็ส่งเด็กลงไปนะคะ ก็ส่งเด็กลงไป ให้มันพอดีกับหน้าตาของเรา แต่ว่า ไม่มีอะไรผิดกฎหมาย ไม่มีอะไรผิดกฎ แต่ว่า กูคิ แต่ว่าเราจะไปทำธุรกิจใหม่ๆ แต่เราไม่ได้ทำธุรกิจเก่าๆ เพราะว่าเรานั้นทำธุรกิจใหม่ พอดีแล้ว เราทำธุรกิจใหม่ๆ เราทำธุรกิจ ใหม่ๆได้แล้ว สักวัน ขอบคุณค่ะรายการนี้เราจะนำท่านสู่อีกต่อไปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาพบปะกันอีกนะคะ เมื่อกี้ก็เพื่อสักครู่เดียวนะคะ เพื่อ ไปทำงานแบบว่าเพื่อมันแบบว่ามัน คนอื่นก็มีมากมายอะค่ะ คือเขา แบบว่าเขาไม่ชอบหนังหน้าไอ้นี่อะ คือมันแบบยังไงก็ไม่รู้ ค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ จะพูดให้ฟัง นางคนนี้เขาไม่เคยพบปะกับใคร เลยนะคะ
ลงไปเล่นเสือได้